สาธุ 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 อ้าว ลายที่หนึ่ง ชื่อดัง ๆ จ้า
วรรณา ดวงมณีค่ะ
วันนาดวงมณีมีปัญหาอะไรจ้า
ลูกเสียชีวิตกะทันหันค่ะ
ลูกชายหรือลูกคะ
ลูกชายค่ะ ชื่อคุณากร ศรียาลัน เป็นเส้นเลือดแตกและสมอง
เสียชีวิตตอนอายุเท่าไหร่
ล้ม 38 ค่ะ
สามสิบแปดปีได้เสียชีวิตไปเสียไปกี่เดือนกี่ปีแล้ว
เสียเมื่อวันที่ 14 พฤษภานี่ค่ะ
สิบสี่พฤษภาตอนนี้สิบห้ามิถุนาหนึ่งเดือนแล้วหนึ่งเดือนครึ่งพอดีประมาณหนึ่งเดือนสิบวันนี้วันที่ไหนวะยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสองอ่าหนึ่งเดือนกับหนึ่งสัปดาห์ ท่านเทวดา คุณแม่สงสารลูกเหลือเกิน อยากจะทราบว่าลูก ไปอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไร ตายด้วยโรคหลอดเลือดในสมองแตกเหรอ
ค่ะ
ทำไมแตกง่ายขนาดเนี้ย
มันร้อนจัดค่ะตอนนั้น
เอ้ยเมื่อก่อนเขาก็ตากแดดกันทั้งปีทั้งชาติเขาไม่เห็นเป็นไรเลยเขาไปฉีดยามาเปล่า
ฉีดค่ะ
กี่เข็ม
ประมาณสัก 3 เข็มได้ค่ะ
โอ้โห
แล้วเขาเป็นไอ้ ความดันสูงด้วย
เป็นมาเมื่อไหร่เป็นมาก่อนหน้านั้นหรือยังไง
ค่ะเป็นมาก่อนหน้าแล้ว ยาเขาคงทานมั่งไม่ทานมั่ง อะไรเงี้ย
เด็กอายุสามสิบแปดปีมันจะไปความดันได้ยังไง
เป็นค่ะ เขาอ้วนไง
อ้วนเหรอ อ๋อเป็นโรคอ้วนด้วยใช่ไหม
อาอ้วน ค่ะ อ้วนคงจะมีไขมัน อะไรเงี้ย ยาคงจะทานมั่งไม่ทานมั่ง ก็เตือนเขา เขาก็
ท่านเทวดา
ทานเรื่อง
คุณแม่ห่วงลูกเหลือเกิน ลูกชื่อคุณากรศรียารัน ได้ตายไปตอนอายุสามสิบแปดปี ตายด้วยโรคเส้นเลือดเส้นเลือดในสมองแตก แล้วก็ตายไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนกับหนึ่งสัปดาห์ ณ เวลานี้อยู่ที่ไหนหนใด สุขหรือทุกข์
คุณากรหรือท่านเอ๋ย
คุณากรศรียารัน
ตายตอนอายุเท่าไหร่นะ
สามสิบแปดปี
ตายไปกี่ปีแล้วคร
หันึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์
บ เพิ่งจะตายใช่ไหมหนาท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
เส้นสมองแตก
เส้นเลือด
เป็นโรคความดันด้วย เป็น
คุณากรใช่ไหมหนอ
คุณากรศรียารัน
เสียงหวยหวนยังอยู่ แหละท่านเอ๋ย เสียงร้องไห้เลยนั่นแหละหนา ยังร้องไห้ทุรนทุรายค่ะ ตายด้วยความแน่นหน้าอกหนาหรือกระไร
ค่ะ คงเป็นอย่างงั้น
แน่นหน้าอกเหรอ
คงจะเป็นอย่างงั้น เพราะว่าเขาเอามาส่งที่บ้าน เขาอยู่ ร ทำแบตอยู่ร้านข้างนอก แล้วก็ลุ้น ลุ้นที่เขาจะเลือกตั้ง อะไรอย่างเงี้ย
ไปเลือกตั้งกับเขาด้วย
แบบลุ้นเลือกตั้ง เขาลุ้นพรรคก้าวไกล อะไรกันเนี้ย กับเพื่อนกัน เขาเปิดร้านอยู่ข้างนอกปากทางที่บ้าน ก็เลย แล้วเขาก็มาส่งประมาณสักตีอะไรไม่รู้ ข เขาว่าล้มลงไป แต่แต่
เขาเขาไปกับเพื่อนใช่ไหมล่ะ เขาไปทำงานกับเพื่อนใช่ไหม
ทำงานร้าน เขามีร้านเปิดเองอะ แบบขายแบตมือสอง เงี้ย
แบตมือสองเหรออ่า
ค่ะ ทำแบตมือสองขาย แล้วเขาก็ไปลุ้นกันที่ร้านเขานั่นแหละ
จะ
แล้ว ฉันก็ไม่ค่อยรู้เขา ก็เลยกลับมาที่บ้านประมาณสักตี 4 เพื่อนมาส่ง แล้วก็นอนอยู่กลางบ้าน
ตีสี่เหรอ
ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร เขาว่า เพื่อนน่ะมาตอนหลังเพื่อนบอกว่าล้ม ล้มลงไป
เราได้คุยอะ
แล้วก็เขาไม่บอก เขาไม่บอกว่าล้ม แล้วเขาก็ไม่ส่งโรงบาล
ไม่เราได้คุยกับเขาเนี่ยตอนนั้นน่ะ
ไม่ได้คุยเลยค่ะ
เขานอนเจ็บปวดอยู่งั้นเหรอ
ค่ะ เราก็นึกว่าเขาเมาหรือยังไง ก็ไม่ได้เรียกไม่อะไรเขา
ท่านเทวดาแม่ก็ยังไม่ได้คุยเลยเขาอยู่ในอาการเจ็บปวดทุรนทุรายใช่ไหม
ไม่ได้พูดได้คุยอะไรกันเลย
ใช่แล้วท่านเอ๋ยปวดมากเลยนะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านแหละค่ะ นั่งร้องไห้หนาตลอดแล
ทุรนทุรายยังไม่จบสิ้นเลยเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอืม
อยู่ในบ้านนั่นแหละ ร้องอยู่ในนั้นน่ะ
ค่ะ
พูดอะไรพูดอะไรไม่ได้ อึดอัดแน่นหน้าอก
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
คือทำ
บอกใครเลยไม่ได้นั่นแหละนะทรมานใจละครา จะพูดกับใครหนาก็ไม่ได้แน่
ไม่รู้จะทำไง
เอาคุณแม่จะว่ายังไง อยากให้ลูกทำอะไรจ๊ะ
เนี่ย ก็อยาก จะทำไง
คุณแม่ก็สงสารลูกอะ่ะ
ท่านเอ๋ย ขอหน่อยได้ไหม
เชิญเลย คุณากรอยากจะพูด พูดไม่ได้
จะพูด
อึดอัดแน่แน่นหน้าอก ใช่ไหมอาการแบบนี้เลยเปล่าตอนที่อยู่ในบ้านน่ะ
ได้แต่แบบว่าไม่พูดอะไรแต่ถ้า
ไม่รู้สึกตัวแล้วใช่ไหม
มัน มันเหมือนว่าเขาแบบ เหมือนกรนน่ะ เหมือนกรนน่ะ
เหมือนคนนอนกรนนะครับไม่รู้สึก
น่ะนอนกรนเราก็คิดว่าเขาไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า ไม่และเสียงดังหรือเปล่าขนาดนั้นน่ะ
กรนดังค่ะ
กลดังเลยเหรอเหมือนกำลังจะเบ่งอะไรออกมาสักอย่างนึงเหรอ
ค่ะ นั่นแหละ ฉันก็ไม่ได้เรียกเขา เขาก็คิดว่าเขาเมาหรือยังไง อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนั้นที่บ้านมีใครอยู่บ้าง
มีฉันอยู่
แม่
แล้วก็ลูกสาว ลูกเขาอะ
บีพี่
ลูกเขาคนเล็ก ลูกเขาที่ 8
อ๋อเขามีลูกคนเล็กอีกคนหนึ่งเหรอ
มีลูก 8 ขวบค่ะ มาเนี่ย อยากเจอเอาเข้ามาได้ไหมนะ
แล้วแฟนเขาอะ
แฟนไปทำงานอยู่ฉะเชิงเทรา เขาเป็นครูสอน
แฟนก็ไม่รู้เรื่องด้วยเหรอ
ไม่รู้ค่ะ ไม่ได้สั่งเสียใครเลยอะ
เอาคุณากร ตอนนั้นพูดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม เป็นเพราะอะไรถึงพูดไม่ได้วันเนี้ย
ก็ไม่ ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่รู้ ไม่ได้
ก่อนหน้านั้นก็พูดได้ปากปกติ
อะไรเลย ปกติค่ะ ตอนเย็นก็ยังคุยกันอะไรกันอยู่
แล้วเขาออกไปตอนกลางคืน
เขาออกไปตอนเย็นไปร้านนั่นแหละ แล้วอยู่นั่นเลย เขาลุ้นพรรคอะไรกันนั่นแหละ
ไปกินเหล้าป่ะตอนนั้นน่ะ
กับเพื่อน คงจะเอาเบียร์ไปกินตอนหัวค่ำอะ
เอาเบียร์ไปกินด้วย
ค่ะ
แล้วเส้นเลือดในเขาก็มีอาการเส้นเลือดในสมองอยู่แล้วเหรอ
ม
ช่วง ช่วงก่อนน่ะค่ะ เขา เขาจะแบบวูบบ่อยเพราะว่าเขาเป็นความดัน
วูบบ่อยเหรอ
แล้วเขาไม่กินยา
ไม่ยอมกินยา
ใช่ค่ะ เหมือนเขากินแป๊บหนึ่ง แล้วเขาก็หยุดกินไป อย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ยอมไปหาหมอ แล้วก็ช่วงหลัง ๆ ก่อนที่จะเสียอะ เขา เขาแบบนั่งกินเบียร์แล้ววูบบ่อย เราก็เตือนแล้วว่า อย่า อย่ากินเยอะ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าเขาแข็งแรงไม่เป็นไรหรอก
ฟุบบ่อยเหรอ
หมายถึงว่าวูบ
วูบวูบไม่เธอเธอเคยเห็นเขาบูบต่อหน้าเธอป่ะ
หน้ามืด ใช่ค่ะ ประมาณ 2-3 ครั้ง
สองสามครั้งด้วยเหรอ
ใช่ ค่ะ
บูบแล้วกี่นาทีเขาถึงฟื้นขึ้นมา
วูบแบบมันส่วนมากจะเป็นเพราะว่าเมาอะค่ะ เพราะว่ากินเหล้าด้วย
อ่าอ่า
ประมาณแบบแวบเดียว พอหนูบอกเป็นอะไรอะ ใช่ค่ะเขาก็ลุกตื่นขึ้นมา
แล้วก็ขึ้นมา สองสามครั้งแล้ว
ใช่ค่ะ
ณเวลานี้คุณากรก็ได้ จากโลกนี้ไปแล้วด้วยความทุกข์ทรมานยังอยู่ในบ้าน ท่านเทวดาบอก คุณากรก็ยังไม่สามารถพูดอะไรได้เลย เพราะก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาก็ติดติดขัดขัดอยู่ในในในลำคออยู่เลยใช่ไหม
ค่ะ มันครืด ครืด ๆ อย่างเดียว
พยายามจะพูดลืมตาป่ะตอนนั้น
มาเห็นเขาอะ แบบเลือดออกทางปากทางจมูกแล้ว
เลือดออกแล้วด้วยเหรอ
ค่ะ ก็ไม่รู้
โอ้
ตอนแรกนึกว่าเขาอาเจียน ก็เรียกรถ รถก็ติดหมด ติดขัดหมดเลย เช้านั้น ติด เขาเลือกตั้งกันไง
เดี๋ยวก่อนเรียกรถตอนกี่โมงเช้า
เช้า
ประมาณ
6 5 ประมาณเกือบ 8 โมง
เกือบ 8 โมง
คือแปดโมงแล้ว
ใช่
ตอนนั้นเขายังมีชีวิตอยู่เลยใช่ไหม
ค่ะ ยังครืด
ยัง ยังครืด
ๆอยู่ยัง 7 โมงอะ 7โมงกว่า
ๆอยู่ตอนตอน ตอนที่ลูกส่งคลิปมาให้ดูตอนตี
ๆ
5 อะค่ะ หนูอยู่ต่างจังหวัด ลูกโทรมาว่าพ่อเมา เสร็จแล้วตอนที่ส่งคลิปมาให้บอกว่าถ่ายรูปพ่อมาให้หน่อยซิ ตอนแรกจะคุยกับเขา แล้วเขาหลับ เขาเหมือนไม่ตอบ อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ตอบเลย
ใช่ แล้วเราก็คิดว่าเขาเมา พอเราคิดว่าเขาเมา ลูกก็ถ่ายรูปตอนที่อ้วก แต่มัน คือตอนนั้นน่ะมันเหมือนอ้วกอะค่ะ มันเหมือนกระเทาะอ้วกออกมา ที่เป็นอ้วกแบบกับน้ำเหลือง ๆ อะค่ะ เราไม่ได้คิดว่าเขากระอักเลือด เราก็เลยไม่ได้คิดอะไร แล้วก็นึกว่าเมา ก็เลยไม่ได้ทำอะไรต่อ
ณเวลานี้ก็ยังพูดไม่ได้เลย ท่านเทวดา ขอคุยกับเทวดาก่อนดีกว่า จะได้ข้อมูลชัดเจนหน่อย ขอให้คุณากร ออกจากร่างนี้ก่อน ขอท่านเทวดาได้มาให้ข้อมูลก่อน ครอบครัวจะได้รู้ความเป็นมาเป็นไป ตกลงก็ยังพูดไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไร ท่านเทวดา
เหตุผลหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ตายใหม่เลยด้วยนั่นแหละนะ ต้องยังไม่รู้ทางไปทางมา จิตใจหนายังว้าวุ่นแหละท่านเอ๋ย เหมือนคนที่เขาเอ่ยกันนั่นแหละหลังความตายแท้ยังไม่นานหนา ยังไม่รู้ตัวจะไปที่ไหนครากรรมหรือบุญนั่นหนายังไม่รู้ทางไป
และทำไมถึงยังพูดไม่ได้อีก
พูดไม่ได้เพราะใจมันยังค้าง อาการค้างก่อนตายนั่นแหละหนา จิตจดจอก็อาการนั่นแหละครา จึงแสดงออกมาให้เห็นเช่นนั้นไง
จำได้ว่าตัวเองพูดไม่ได้ก็เลยพูดไม่ได้ต่อไปก่อน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อาการตรงนี้เลยนั่นแหละหนาส่งผลตอนที่จะตายนั่นแหละคราทรมานแบบนี้หนาก็เป็นเช่นนั้นแหละ
แม่กับภรรยาลูกเต้าจะต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อให้คุณากรได้พ้นจากสถานะแห่งความทุกข์ทรมานอย่างนี้
รอก่อนได้ไหม เอาลงไปใช้ท่านยมก่อนนะ รอก่อนได้ไหมราคาเพราะเพิ่งตายหนาแหละท่านแล
ก็ต้องผ่านไปเผาไปยัง
ยัง เออ เผาแล้วค่ะ
เผาแล้วค่ะยังไม่ผ่านร้อยวัน
เหลือ
แล้วไปลอยอังคารยัง
ลอยไปแล้ว แล้วเหลืออีก
เหลือกระดูกไว้ทำร้อยวัน
เหลือเหลือกี่ร้อยวันไอ้กี่ตั้งใจทำบุญร้อยวันใช่ไหม
ใช่
เหลือ 100วัน
อ่างั้นก็ร้อยวันค่อยมาเคลียร์กันใหม่
อ๋อ
ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย รอให้ครบกระบวนการเลยก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่ราคา พูดไปหนาก็ยังไม่ได้เลย
เขายังฟังอะไรไม่รู้เรื่อง นอกจากได้รับบุญจากพวกเธอหนึ่งร้อยวันก่อน ครบพิธีที่เขาได้บุญได้กุศลแล้ว
อืม
เขาก็จะอาจจะพ้นสถานะที่แบบว่า เออเขาเรียกอะไรไม่เข้าใจตัวเอง ตอนนี้จะเข้าใจตัวเองแล้วว่าคืออะไร ตอนนั้นก็จะตั้งใจรับบุญอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้มาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขายังไม่ยอมรับใจเขายังไม่ยอมรับว่าเขาตายไง
อืม อื
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ม
ยังไม่รู้เลยนั่นแหละนะทรมานมากเลยค่ะ พูดก็ไม่ได้นะแหละท่านแล พูดกับใครบอกใครไม่ได้เอ่ยสับสนไปหมดเลยนั่นแหละ
ตอนนี้กำลังปั่นป่วนในสมองหมดเลยไม่รู้จะทำไง ก็เอาเป็นว่าเธอทำบุญร้อยวันปั๊บเขาจะรู้เลยว่าอ๋อนี่คืองานของเขาเขาจะได้เปิดใจและบุญก็จะได้ไหลเข้าไปในใจเขาเขาก็จะได้ตั้งตั้งหน้าตั้งตาที่จะรับผลบุญแล้วก็จะได้ปรับปรุงปรับปรับสภาพจิตของตัวเอง
อืม อื ม
เอาถ้างั้นให้แม่กับครอบครัวไปทำอะไรได้บ้างนะเวลานี้
ทำอะไรใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ทำบุญกันก็ได้นะ สวดมนต์ส่งบุญก็ได้ให้ค่ะ ใส่บาตรหนานั่นแหละท่านเอ๋ย
ไปทุก
เขาใส่บาตรเขาทุกวันก่อน
ค่ะไปทุกวัน
ทำไปก่อน พอครบร้อย
แต่ขอบอกก่อนนะท่าน ในบ้านนั้นอย่าพากันร้องไห้นะ อย่าร้องไห้โอยควรถึงเขาค่ะ เขายิ่งทรมานใจหนาแหละท่านแล
คืออย่าไปร้องไห้ทำเป็นเฉยๆไว้ก่อนทำบุญก็ทำไป เดี๋ยวเขาก็ถ้าถ้าร้องไห้เขายิ่งทุกข์
ใช่แล้ว
เขา
อืม
ท่านเอ๋ย
ทุกข์กับเขาจะมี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 บาปติดตัวอีก
ใช่แล้วนั่นแหละนะ
ทำเป็นเฉยๆไปก่อน เข้าใจเปล่า ทุกคนก็ทำแบบว่าเออเข้าใจแล้วเขาอยากไปแล้วก็นิ่งๆไปทำเหมือนไม่มีอะไรเขาจะรู้สึกว่า อะเขาไม่ได้ทำให้คนอื่น ทุกข์ทรมานแล้ว แล้วหลังจากนั้นครบร้อยวันก็ทำพิธีให้เขาสมบูรณ์แบบ แล้วค่อยมาว่ากันว่าจะทำไงให้ช่วยเขาออกจากสถานะที่เขาจะต้องถูกพิพากษา
ค่ะ
เพราะพระอัญโยมก็จะต้องรอพิพากษาใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ต้องรอพิพากษาเลยก่อนละนะใจแต่ตามขั้นขบวนการก่อนครา นี่แหละนะท่านเห็นเป็นเช่นนั้นแล
อ่าร้อยวันก่อนเผื่อเขามีบุญสำรองไว้ในตัวเขาครอบครัวทำให้เขาตามนี้ยังมีคุณงามความดี ครอบครัวยังเห็นความสำคัญ
ค่ะ
เอาให้ได้บุญได้กุศลตามนี้
ค่ะ
อ่าไปได้
ค่ะ ค่ะ ถวาย ถวายหลวงพ่อ.